สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำช่อดอกทิวลิปกันนะคะ อุปกรณ์ก็มี ใยสำหรับยัดตัวดอกทิวลิป กรรไกร ตะเกียบสำหรับกลับผ้า เหล็กยัดใย ปากกาวาดผ้า ด้ายเข็ม แพทเทิร์น ตัวดอก แพทเทิร์น ตัวใบ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือเชือก ซึ่งเราจะใช้ความยาวอยู่สองขนาดนะคะ ตัวที่ยาวใช้ ยี่สิบแปด เซนจำนวนสองเส้น ส่วนตัวสั้นจะตัดที่ ยี่สิบสาม เซนหนึ่งเส้น เพื่อให้ได้ทิวลิปหนึ่งช่อ ไปค่ะ ไปลองทำกัน หลังจากที่เราวาดแพทเทิร์นใบลงผ้าแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเย็บกันนะคะ เย็บโดยรอบโดยที่ไม่ต้องเหลือ เผื่อช่องเว้นว่างไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะตัดตรงกลางผ้านะคะ หลังจากที่เราตัดผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้ว เราจะมาเย็บ ตัวดอกกันนะคะ ก่อนที่จะเย็บเราจะพับปลายลง นิดนึงนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปประกอบดอกกัน หลังจากที่เราเย็บมาเมื่อกี้โดยการใช้จักรเย็บผ้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำ ดอกกันนะคะ ดอกเราจะใช้ เชือกอยู่สองขนาดคือ สั้นตัวสั้นเราจะใช้ที่ ยี่สิบสาม เซนนะคะ ส่วนตัวที่ยาวเราจะใช้ที่ ยี่สิบแปด เซนนะคะ มัดปม ทางด้านหัว และท้ายของเชือกนะคะ สองด้านเลย หลังจากนั้นเราเลือกใช้เข็มเบอร์เก้า เข็มสอยนะคะ เพื่อที่จะเย็บตัวดอกนะคะ ร้อยเข็มค่ะ จากนั้นเนา ใช้วิธีการเนารอบก้นดอกนะคะ คือด้านที่เราไม่ได้พับหัวไว้นะ จากนั้นทำนำหัวเชือกมาสอด เข้าด้านนี้นะคะ พยายามให้ตัวเชือก อยู่ตรงกลางของผ้า จากนั้นก็ดึงได้ ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ จากนั้นนำด้ายขมวดปลาย เพื่อยึด ตัวหัวเชือกกับตัวผ้าเข้าด้วยกัน ประมาณ สองสาม รอบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เราต้องการให้มันแน่นที่สุด จากนั้นนำเข็มแทงทะลุระหว่างตัวผ้ากับตัวเชือก เพื่อยึด ไม่ให้ ขั้ว ตัวเชือกหลุดจากตัวผ้าในตอนที่เรากลับออกมาแล้ว ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วจะออกมาในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะกลับผ้านะคะ ก็จับนี่เลย เราจะมาเย็บดอกกัน พับครึ่ง แล้วกรีดตรงกลางไว้ แทงเข็มเข้าไปตรงฝั่งตรงข้าม ซึ่งตรงข้ามกับฝั่งที่เราเย็บ ซึ่งมันจะระบุกึ่งกลางได้ง่ายนะคะ ยัดใหญ่ กัน ให้แน่นๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็เย็บระหว่างกึ่งกลาง ประมาณ สองถึงสาม รอบก็ได้ค่ะ พอเราได้จุดกึ่งกลางหนึ่งจุดไปแล้วนะคะ จุดต่อไปเราจะใช้เข็ม แทงลอดใต้ ที่เราเย็บไว้คู่แรกที่เราเย็บไว้ตรงกลางนะคะ ให้มันออกมาในลักษณะนี้นะคะ ไปจุดกึ่งกลางของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็แทงเข็มลอดกับใต้ เชือกเหมือนเดิมกลับไป จากนั้นเราก็จะแทงเข็ม ลอดใต้เชือก แล้วก็กลับไปจุดกึ่งกลางของอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็ดึง ยัดใยลงไป จากนั้นเราก็ดึงนะคะ ขมวดปมได้เก็บยึด กันหลุด ตอนนี้เราจะมาเข้าช่อกันนะคะ ตอนนี้ ที่เราทำเสร็จไปแล้วมียาวสองเส้นสั้นหนึ่งเส้นนะคะ เราจะมาค้ำช่อให้ดูนะคะ แล้วก็ ชอบแบบไหนก็จัดแต่งกันไป เลยนะคะ จัดแต่งความสั้นยาวตามที่เราชอบเลยนะคะ เราจะใส่ คู่กับพวงกุญแจนะคะ จับสามเส้น แล้วก็จับห่วงแล้วก็ลอด แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำใบนะคะ ใบนะคะที่เราเย็บไว้จะเห็นว่าเราเย็บรอบ ไม่มีพื้นที่ว่าง เว้นไว้สำหรับการกลับผ้านะคะ ดังนั้น การที่เราจะกลับผ้าตัวนี้เราจะใช้วิธีเจาะตรงกลางนะคะ กึ่งกลางระหว่างตำแหน่งที่เราคิดว่ามันจะอยู่ คิดว่ามันจะอยู่กึ่งกลางแล้วเราจะใช้ตัวนั้นมัดนะคะ เราจะเจาะตรงกลางมันนะ จากนั้นตัดขอบออกโดยรอบนะคะ เสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับช่อ Tulip ของเรา นอกจากช่อ Tulip แบบผอมแล้ว เรายังมีช่อ Tulip แบบอ้วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบแบบอ้วน ทำไม ช่อ Tulip ถึงมีแบบอ้วน วิธีการทำช่อ Tulip แบบอ้วนนะคะ ผ้า เราใช้วิธีการตัดผ้า ซึ่งแตกต่างจากแบบผอมคือ แบบผอมเราก็คือตัดผ้าแนวตรงธรรมดานะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการดอก Tulip แบบอ้วน เราใช้วิธีการตัดผ้าแนวเฉียงนะคะ ซึ่งการตัดผ้าแนวเฉียงก็คือพับมุม ชนกัน ขีดแล้วก็ตัด ลักษณะของผ้าที่ได้ เวลาเราลองดึงผ้าจะออกลักษณะย้วยๆหน่อยนะคะ พอเราเย็บเสร็จจะได้ดอก Tulip แบบอ้วนนะคะ แต่ ดอก Tulip แบบผอม เวลาเราดึงผ้าจะไม่ย้วย เวลาที่เราดึงผ้าจะไม่ย้วยนะคะ คือลักษณะการตัดผ้าตามแนวผ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการทำช่อดอก Tulip วันนี้ การทำช่อดอก Tulip แบบผอม ลักษณะการตัดผ้า ผ้าจะไม่ย้วยนะคะ ส่วนช่อ Tulip แบบอ้วน ลักษณะการตัดผ้าหลังจากตัดแล้วผ้าจะออกย้วยๆนะคะ ลองไปทำดูกันค่ะ คลิปหน้า เราจะทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป DIY ใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ